ไอ้เวรนี่ดูดิ วันอะไรวันนี้ คนตกปลาเยอะจัง อืมโดนจนได้เออมีปลาเว้ย <laughs> ตัวแรก ตัวแรก ปลาตัวแรก ปลาตัวแรก <laughs> โอ้หมายมหาชนครับหนองงูเหลือมครับผมก็คลองลอกตั้งนานแล้วผมเพิ่งเข้ามาตีนะก็ ซัดเป็นเจ้า อะไรวะเนี่ย <laughs> ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมเนี่ยครับ ใส่กาดด้วยไว้ตีชะโดยามเย็นนะครับผมคนปุ๊กเลยปลา ฝากไว้ได้ครับผมเดี๋ยวแต่ตัวเท่านี้ <laughs> โอเคครับผมหนึ่งแต้มวันนี้ออกมาหาปลาช่อนแถวบ้านสร้างครับแต่โซนเนี่ยน้ำมันต้องตีตื้อหน่อยเพราะปลามันเริ่มระแวงแล้วอะระแวงกัดระแวงมากเลย สุดยอดมากครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋ว สุดยอดครับผม